วันหนึ่งไม่เคยคุยกับคนค่ะไม่เคยคุยกับใครเลย
คุ ยกับหมา
ไม่ใช่อีฉันอยู่บ้านอยู่แค่กับลูกแค่นี้อยู่คนเดียวอยู่
ฮะ
ใจเย็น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 พี่นกเอ้ย
อ๋อแม่
แม่
ฉันอยู่กับย่าค่ะ
เอาแม่แม่เบาๆแม่เบาๆหน่อยเสียง
อ๋ออยู่กับคุณย่าคุณปู่นั่นแหละฮะ
ขอใจเย็น
ถางหญ้าที่บ้านนี่แหละค่ะ เพราะพระที่ยังมีอีกเยอะก็กะว่าจะสร้างตึกอีกสัก 2-3 คูหาไว้ให้เขาเช่าแต่ก็มาเจอคนเช่าแบบนี้ฉันก็ไม่รู้จะสร้างไปทำไมแล้วค่ะ
แต่ในคลิปเมื่อกี้ที่ดูนะครับคุณป้า
แม่จ๋า ใจเย็นนะแม่
ได้เย็นแล้ว
แม่จะเสียงดังเลยนะ
อยู่ดีๆเขาจะพูดก็พูดเลย
พอแล้ว
คุณ
เสียงเบา
นะ
ทนายฝากลูกก่อนค่ะ
ใจเย็นเมื่อกี้ในคลิปเห็นว่าไม่ใช่ว่าคุณด่าคนเดียวนะลูกนี่ช่วยด่าด้วย
ค่ะ
แสดงว่าคุณลูกเนี่ยรักคุณแม่มากรักคุณป้ามากเลย
ใช่ค่ะเขาไปช่วยเคลียร์ค่ะ
อยากจะถามว่าที่เขาด่าเขาด่าว่าอะไร
เอาฟังชัดๆเลยดีกว่านะคะ
อ่าฮะ
กูเนี่ย
ลูกพูดชัดๆให้เขาฟังเลยวันนั้นหนูพูดอะไร
ไม่เข้าใจว่า มึงที่มึงด่าเอง
มึงคิดว่ามึงด่าเอง
อ่าฮะ
เคยไหมให้มึงเปิดนมให้ดู
เคยไหม ให้เปิดนมให้ดู
อ่า
มึงก็พูดไหม
มึงกล้าพูดไหม
ก็ให้กูได้เปิดนมให้ดู
กล้าไหมกล้าให้เขาเปิดนมให้ดูไหม
เปิด ฟังเขาดิเอาดมออก
ไอ้นมออกไอ้นมออก
เอากระดุมออกปุ๊บแล้วเปิดให้ดู
กูจะดมออก แกออกมา
แก้วมา
เดี๋ยวนี้เขาไปดูหนังเอ็กเรื่องอะไรมาฮะเนี่ย
โอ้ยอย่าพูดหยาบลูกอย่าพูดหยาบ
เอาทำไมเอาด่าพิธีกรได้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
พูดอย่าพูดเรื่องนะ
ใช่พูดเรื่องลูกไม่ได้ค่ะ
เออ
ได้ครับเดี๋ยว
รอบผมอยู่พี่สาวอะเพราะอะไร
เพราะอะไรต้องมานั่งฟังเขาด้วยเพราะอะไร แต่ว่าต้องขอเวลาสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราคุยกันทางฝั่งนี้บ้าง
ได้ค่ะ
ค่ะ
นะคุณป้านะครับ
อย่าพูดเยอะนะคะทางโน้น
ครับผมนี่ชื่อคุณแนนใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ค่ะสวัสดีค่ะชื่อแนนค่ะ
เป็นอาชีพแม่ค้า
ใช่ค่ะ
ที่โดนคุณป้า
แม่ค้าแต่ไม่ขายของจะเป็นแม่ค้าทำไมคะ
เข้าใจครับแต่ว่าวันที่เขาถ่ายคลิปก็คือเขาถ่ายคลิปที่คุณไปด่าเขา
แล้วถ่ายทำไมมีสิทธิ์อะไรมาถ่ายดิฉันล่ะคะ
เขาบอกเขาจะไปออกรายการออกข่าวคุณยังไม่กลัวเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ยออกไปเลยค่ะดิฉันอยากออกค่ะมีนักข่าวช่องไหนมาเลยฉันอยากดังคนที่ได้รู้ว่าใครโกหก
โอ้
เนี่ยค่ะเพราะว่าทางดิฉันก็โดนคุกคามมาเยอะมากเลยค่ะ
คุกคามอะไรเป็นที่ของฉัน
ใช่เขาเป็นที่ของเขา
จริงๆแล้วอ่ะเราเช่าแล้วอะค่ะ
ก็เช่าแล้วแล้วเธอมีสิทธิ์อะไรมาปล่อยน้ำออกมาเต็มหน้าบ้านไปหมดจะต้องไปนั่งกวาดเนี่ย
เอาแล้วน้ำนั่นเป็นน้ำอะไรน้ำ
น้ำเขาขายอาหารทะเลค่ะ
โอ
ใช่ค่ะหนูขายอาหารทะเลค่ะคุณพี่
้ ขายพวกอะไรครับพวก
แล้วกระชังคุณเข้าใจคำว่ากระชังไหมคะ
เข้าใจครับ
กระชังเนี่ยพอมันกักเก็บน้ำไม่อยู่น้ำมันก็ไหลออกมาสิคะ
ครับกับ
ครับ เขาคุย
และ
ก็น้อง
กับทางนู้น
พื้นปูนหน้าบ้านนี่ฉันนี่ก็เทไว้อย่างดียิบซ้ำอย่างดี
ฟั งผู้ดีผู้ดีหน่อยผู้ดีหน่อย
อาจารย์ครับเดี๋ยว
ได้ลูกได้ลูกอัครเดช
ตกลงเขาเป็นลูกคุณหรือเขาเป็นอะไรเนี่ย
เป็นลูกค่ะตั้งแต่เขาคลอดมาเขาก็แดกมดลูกดิฉันเลยค่ะ
พี่บอล
ติดตามความบันเทิงหลากหลายรูปแบบได้ที่ Channel Rightcomedy กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนคลิปสนุกๆ ให้ท่านได้ดูกันครับ